ใส่ แต่ถ้าแบบถ้าเป็นส่วนตัวเอง เยอะๆอะไรที่
แต่อย่างนี้ก็ต้องระวัง
อย่าง ใช่พวกเลย
อิน
สุดท้ายเป็น master ที่สมบูรณ์อย่าบังเขาต้องยืนอยู่ในแนวต้นไม้เข้าใจไหมห่างไปก็ไม่ได้นั่นไปหน้าไปก็ไม่ได้ แล้วชอบอันไหนมากกว่ากันที่เล่นมา ชอบอันไหน ชอบอันล่าสุดแต่ว่ามันต้องมีดีกว่านี้อันล่าสุดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว อ่ะเดี๋ยวขออีกทีหนึ่งคราวนี้ขอให้มันได้เป็น master ครั้งสุดท้ายกันเดี๋ยวจะมาเจาะหน้าแค่หน้าเดียวเห็นมุมกล้อง โซ่มาซ้ำหน้าก่อน เรื่องนี้เร็ว เด็กเรื่องเรื่องเคนะเร็ว เรื่องเคก็แบบว่า เอไออ่ะง่ายว่า
ทำอะไรไม่ให้วิ่งง่อยคะป้าแจ๋ว
เนาะ
มันวิ่งง่อยมากเลยค่ะป้าแจ๋ว
ก็วิ่งมาอีกทีก็เห็นแล้วว่า ไปตรงที่ร่มๆตรงนั้นนะก็ไปอยู่ในที่ร่มไม่ต้องไปอยู่ในที่ร้อนจะได้มีระยะทางวิ่ง ดูตลับไวเลส โอเคนี่ทำไปดูซิมันเห็นตลับด้วยเลยอ่ะ เราต้องใส่ลงไปลึกๆเลย โอเค ไปพร้อมไหม ดอกกุหลาบมีหรือยังมีแล้วมา เสียดายเนี่ยไม่ใช่เป็นต้นไม้ที่มีดอกอะไรร่วงๆหรอก จะเกาหลีมากนะส่วน ไหนนะไม่ใช่ไม่ใช่มันสมัยก่อนมีต้นตะแบกเลยดอกมันร่วงตลอดเวลา
บนต้นไม้แล้วลอย
แล้วจะเอายืนตรงนี้ได้ไหมครับ
ที่เดิม
ไม่ที่ที่ เอ่อขอตัดดูภาพที่มันยืนซ้อนกันหน่อยกล้องไหนกล้องกล้องเนี้ย ไหนใครมายืนให้พี่หน่อยเออน้อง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 ผู้ช่วยกล้องไปยืนให้พี่หน่อยสิตรงตรงที่ตรงที่เนสยืนอ่ะพิงต้นไม้อ่ะ เออเข้าไปใกล้อีกนิดเข้าไปใกล้อีกนิดเข้าไปใกล้ต้นไม้อีกนิดนึง เดินหน้าอีกหน่อยเอเอไม่ใช่น้องถูกละเออโซ่เดินหน้านิดเดินหน้าครึ่งก้าว พอ ไหนน้องลองลองเอาหน้าไปซบต้นไม้สิครับน้อง เออแล้วโซ่หันมาเล่น โซ่หันมาเล่นโซ่หันมาเล่นตรงนี้ โซ่เดินก้าวขึ้นหน้าไปก้าวหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งครึ่งก้าวครึ่งก้าว อีกหน่อยอีกหน่อย หันหน้ากลับมาสิเวลาหันมาเล่นน่ะหันมาเล่นคนเดียวไม่หันอีกข้าง ขยับไป ถอยหลังไปครึ่งก้าว ครึ่งก้าวพอโอเค จำที่ไว้เออแล้ว จำมาร์คตัวเอง
เอากุหลาบมาโรย
<laughs> แล้วมันจะรู้ไหมล่ะมันอยู่ตรงไหน
แล้วกุหลาบก็โรยเต็มไปหมด
ดียังรู้จักคิดอะว่าหาที่อยู่ตัวเองของยังไง โซ่พิงดีๆพิงสบายๆโอเค โซ่ยื่นดอกไม้มาอีกนิดนึงโอเค พร้อมนะ เนตพร้อมนะ เทียมน้ำห้า
สี่สามสอง
cut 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 โซ่โซ่มันกระเด็นมาเนี้ยโซ่บังบังโซ่ยืนเฉยกลางมือโซ่บังผิดที่ผิดที่ป่ะ
ถูกครับ
ถูกแต่ว่าต้องถอยหลังไปนิดนึงเพราะไม่งั้นจะบังในในเนสเกาะไอ้ไอ้นั่นเหนื่อยให้พี่ดูซิว่าแค่ไหนพี่จะได้รู้ว่าโซ่บังแค่ไหนในโซ่ยืนหันหน้าตรงหันหน้าตรงเนี่ยบังกระเถิบไปทางขวามือของตัวเองนิดนึงอ่าโซ่เกาะโซ่เกาะเอ้ยไม่ให้โซ่เนสเกาะอยู่อ่าประมาณนั้น เอาใหม่อีกทีหนึ่ง ดอกไม้ยังเหลือ ถ้าผิดธรรมชาติยื่นเกิน สวยทางเฟรมอ่ะพร้อม เทียมน้ำห้า
สี่ สาม สอง
รัก ไม่รัก รัก ไม่รัก รัก
cut cut โซ่โซ่มองเขาเต็มเต็มตาไม่ถือถูกที่แล้วแต่โซ่จงใจมายืนตรงนั้น โซ่ไม่ธรรมชาติ เอาใหม่อีกทีนึงอย่าให้เนสวิ่งเยอะขนาดนั้นโซ่เซเซไปจริงๆแล้วเกินเลยไปหน่อยได้ไม่เป็นไรแล้วค่อยตั้งหลักกลับมาที่เดิมแล้วตอนโซ่หันตอนโซ่หันกลับไปมองเขาว่าโซ่มองเต็มเต็มตาก่อนว่าใช่เขาหรือเปล่าอย่ารีบหันกลับมา
ครับผม
นะ ตอนนี้โซ่ต้องล้างอะไรออกหมดแล้วเพราะโซ่เหมือนจำที่โซ่เล่นไปเมื่อกี้แล้วอะ
ครับ
อ่ะพร้อม เทมนับ ห้า
สี่ สาม สอง
เจอ
แล้วฉันมาทำไม
เจ็ด
อะไร
เจ็ด
อะไรวะโซ่
อย่าไปทำ
มีอะไรก็พูดมาดิ
เจ็ด
จะเป็นน้ำหน้าเนสฉลัก
เจ็ด ฉันรักแกว่ะ
ไม่ดีเดี๋ยวไปทำหน้าเดี่ยวเอา เรามีเนสอะเดี๋ยวไปทำหน้าที่
ไอ้โซ่ ฉันไม่รักแกง่ายๆที่แกคิดนะเว้ย
แกไม่ต้องรักฉันหรอก แต่ขอให้แกรู้ว่า แกเป็นเพื่อนที่ฉันรักก็พอ
ต้องบังหน้าอยู่แล้ว แดดมันเยอะ ไม่แดด อืม
ไอ้โซ่
<laughs> น่ารักดี
ฉันก็รักแกว่ะ
ตึง ทำหน้านี้ใหม่มุมไม่ได้ ตึง ขาดเท่าไหร่อ่ะ
สองนาที
ไม่เป็นไรเพราะว่าเสียเวลาที่ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันพูดเยอะไอ้ไอ้ที่โซ่เรียกแล้วไม่หัน
เทคสี่เมื่อกี้ดีกว่า
อืมเดี๋ยวมาดูเพราะจริงๆแล้วอะเราเราใช้อันนี้ไม่หมดหรอกเราแค่ตัดหัวท้าย master อะไรนู่นนี่เราไปยำเอา
เมื่อกี้โซ่
ไม่ใช่โซ่ไม่เห็นหนูไม่เงยหน้าไง
หนูตอนแรกป้าแจ๋วบอกว่า
ซึ่งจริงๆอะเขาเปลี่ยนแล้วถูกแล้วเราเปลี่ยนแล้วแต่โซ่ไม่รู้
อ๋อโอเคค่ะ
คือโซ่ไม่ต้องลอยเขาเงยหน้าโซ่มาโซ่
โซ่พูดไปเลยเขาจะเงยตอนฉันรักแกว่ะเขาช้า
อืม
ๆก็เลยงง
แต่ว่าจังหวะตอนหัวของไอ้นี่ดีนะที่วิ่งมาชนนู่นนี่ต่างๆนานาเทคนี้ดีกว่า